ใช่แล้ว
เป็นแบรนด์จากย่านที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วเป็นเมืองหลวงของยีนนะครับนั่นก็คือเขตโคจิมะนะครับในเมืองคุราชิกิจังหวัดโอกายาม่าประเทศญี่ปุ่นนะครับ
อ่า จะได้ยินกันบ่อยๆนี่ก็คืออีกหนึ่งแบรนด์คุณภาพที่อยู่ในโซนนั้น
วนเวียนอยู่ในแวดวงการยีนเนี่ยมานานแล้วตั้งแต่ปี 2004 นะครับ
ใช่ เข้า20 ปีแล้วนะ
แบรนด์นี้นะครับก็โดดเด่นด้วยเอกลักษณ์นะครับของสไตล์ผ้าที่จะออกมี texture นะครับสายสลับน่าจะถูกใจ
ใช่ใครที่ชอบยีนที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆอะแบบสลับเยอะๆเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนแบรนด์เนี้ย
กับ ใช่ครับแล้วก็นอกจากการทอเนี่ยเขาก็ควบคุมเองหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการปั่นเส้นด้ายและที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการย้อมนะครับก็จะใช้
อ่า
natural indigo ด้วยก็คือครามธรรมชาตินะครับ
ทั้งหมดเลยไหมครับทุกรุ่นเลยไหม
สำหรับรุ่นที่เป็นสี indigo นะครับการย้อมเนี่ยเขาจะมีเทคนิคที่เรียกว่า skein dyeing นะครับหรือที่คุ้นหูกันในภาษาญี่ปุ่นว่าคาเซโซเมะนะครับมันก็จะตรงข้ามกับ rope dye ที่ได้ยินกันมาก็คืออันนั้นน่ะจะทำลักษณะปั่นด้ายให้เป็นลักษณะเป็นเส้นเชือกแล้วก็จุ่มย้อมแล้วอันนั้นสีเนี่ยมันจะเกาะเฉพาะที่ผิวแล้วมันก็จะ
อ่าเส้นตรง
fade ง่ายเหมือนที่สายปั้น
อ๋อ
fade ก็ชอบกัน
เหมือนที่เขาเรียกกันว่าย้อมแบบผิวเปลือกนอก
ใช่ครับผมแต่อันนี้เนี่ยเอาเส้นด้ายมาแบบทำให้มันเป็นปอยนะครับแล้วก็ม้วนแล้วก็ค่อยๆจุ่มบิดลงไปข้อดีของมันเนี่ยก็คือทำให้สีเนี่ยซึมลึกนะครับลงไปถึงแกนนะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้เข้มข้นเท่า
อ่า อืม
AI ครับก็คือตัวนี้นี่มันก็ยัง fade ได้แต่มันอาจจะช้ากว่า
อ่า
rope dye เท่านั้นเองแล้วเขาก็จะมี character การ fade ที่แตกต่างกันเฉพาะตัวนะครับอาจจะต้องอดใจรอกันนิดนึงสำหรับการ fade นะครับแล้วก็สวยแน่นอนมีเอกลักษณ์
ใช่